มาต่อกันนะคะ ก็ ถักขึ้นมา3แถวแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเชื่อมคอ แล้วก็3แถว เวลาเราพับเนี่ย ไปด้านหลังเนี่ย เราก็จะพับตรงช่วงนี้ แบบนี้นะคะ หรือใครจะไม่ทำลายก็ได้นะ จะถักเป็นลายตารางแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ แบบยาวลงไปเลยเนี่ย ถักวนไปกลับยาวลงไปถึงตรงให้ได้ขนาดแถวที่เรามี เดี๋ยวลองนับดูกันก่อนนะว่าแถวแรกเนี่ยเราเท่าไหร่ แถวด้านหน้าเนี่ยเท่าไหร่ เราเริ่มจากตรงนี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 แถว เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ เนี่ย ถ้าใครไม่อยากทำลายตัวนี้นะ ข้างหลังเนี่ยก็ถักเนี่ยอย่างนี้ไปได้เลย ทั้งหมดที่นับไปอะค่ะ 30 เท่าไหร่นะ 33 แถวใช่ไหมน่าค่ะ ก็ถักยาวยาวอย่างเงี้ยลงมาเลย ให้ได้กับเท่ากับความยาว เท่ากับตัวนี้ เท่ากับด้านหน้าค่ะ ด้านหน้ากี่แถว ข้างหลังก็ต้องให้ได้ทุกแถวนะ แต่ถ้าใครจะทำลาย เนี่ยค่ะ ลายเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ เราก็ดูว่า เดี๋ยวเรากลับชิ้นงานก่อน พอได้ตรงนี้แล้ว ทั้งหมด3แถว 3แถวนะ เนี่ยค่ะ 1 2 3 เราก็พลิก โซ่5ค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ เนี่ย เราก็จะพลิกงานกลับ ทีนี้เราก็จะดูลาย ตรงนี้เรามีลายแล้วใช่ไหม เราก็จะทำให้ตรงกับลายนี้ เนี่ยค่ะ เขาก็จะสับกันไปอย่างที่บอกก็คือลายนี้คือสุดท้ายที่เราทำ เราก็จะเริ่ม เราก็จะเริ่มให้ตรงกับตัวแถวนี้ ลายนี้ แถวนี้นะคะ โซ่5ค่ะ แล้วก็ ลงหลักก่อน ทำเป็นช่องก่อน2ช่อง 1 2แต่ถ้าใครไม่ทำลายนะ ก็ทำเนี่ยค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมยาวไปเลย ข้างหลังจะไม่ทำลายก็ยาวยาวไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าทำลายก็ดูแล้วกันว่าของแต่ละคนเนี่ยมันตกอยู่ในช่วงไหน แถวสุดท้ายก็คือตรงนี้ใช่ไหม ต่อไปก็ให้ตรงกับตัวนี้ เพราะเขาจะสับกันไปสับกันมาอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แล้วก็พันหัวเข็มค่ะ ลง 1 2 แล้วก็ตรงนี้ 1 ทึบไป3ช่อง ถักทึบนะคะ ไป3ช่อง ได้3ช่องเสร็จ เราก็ทำตามลายเลย 3ช่องเสร็จแล้วก็เว้นไป นี่ 5ช่องนะคะ เขาก็จะตรงกันแหละ 1 ช่องที่1นะคะ ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5ช่องที่5แล้วก็ลงลาย เขาก็จะตรงกับแถวนี้ เห็นไหม มันจะตรงกัน นี่ มันก็จะตรงกับแถวเนี้ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ช่องที่5เสร็จแล้วก็ลงลายด้านหลังเนี่ยเราจะไม่มี ไม่ได้ทำเหมือนด้านหน้าแล้วนะ ด้านหลังเนี่ยเราก็จะถัก พลิกงานกลับเลย ถักไปจนถึงสุดแถวแล้วก็พลิกงานกลับ แล้วก็ถักต่อเลยอะค่ะ จนให้ได้ขนาดเท่ากับด้านหน้านะคะ ข้างหลังจะไม่มีอะไรยากแล้ว เดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึงก็คือตอนที่เราเชื่อมใต้วงแขนนะคะ ถักแบบนี้ไปก่อนเลย ลงลายแต่ถ้าใครคิดว่าไม่เอาลายก็ถักเนี่ยค่ะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมยาวลงไปเลย พลิกงานไปกลับเลยอะค่ะเนี่ย อันนี้ช่องที่2แล้วนะ 1 2 ช่องที่3 ช่องที่4ช่องที่5 1 2 3 4 5แล้วก็ลงลายค่ะ ลายเขามีอยู่แค่นี้เอง ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ถักไปเลยนะคะจนสุดแถวเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ เนี่ยค่ะ ถักตามลายไปเลยก็ ถึงตรงนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ ลงลายเสร็จก็นับ 1 2 3 4 5ลงในช่องที่6เนี่ยค่ะเห็นไหม เว้นเหมือนกัน 1 2 3 4 5ลงในช่องที่6นะคะถักวนมาถึงตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง ค่ะก็ถักมาจนถึงสุดแถวแล้วนะเนี่ยลาย 1 2 3 4 5 6จะได้ทั้งหมด6ลาย ก็ ถ้าทำตามขนาดที่ตามคลิปนะก็จะได้ทั้งหมด6ลาย เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็จะพอถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะโซ่5แล้วก็พลิกงานกลับเนี่ยค่ะเราจะทำแบบเนี้ย เหมือนเดิมเลย พลิกงานกลับแล้วก็ลง ตามลายเลยค่ะ1อันนี้นะคะ ลงตามลายนี้เลย เหมือนเดิมตรงนี้ก็ลายในชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นทึบ1แล้วก็ เว้น1นะคะแล้วก็ทึบอีก1 1 2 3 4โอเคแล้วก็เว้น 1นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทึบ แล้วก็ลงลายลงช่องเลยค่ะ ตามเลยตามด้านล่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูลาย ให้จบลายเนี่ยค่ะ แล้วก็ จะให้ไปต่อจนถึงสุด ขนาดที่ว่า แถวที่นี่เลยนะคะ อันนี้คือชั้นที่2ของลายนะ ก็จะเหมือนเดิมค่ะก็เนี่ย ตรงช่องเนี่ยเราก็ทำช่องให้เขาชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นลายนี้ นี่ ทึบ1เว้น1แล้วก็ทึบแล้วก็ลงเนี่ยค่ะลงช่องก็เหมือนเดิมตรงนี้ทึบเว้นทึบนะคะ ถักจนมาถึงจบตรงนี้เลยนะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในแถวต่อไปเนาะก็ถักมา ชั้นที่2ของลายนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็สุดนี่ก็โซ่5แล้วก็พลิกงานกลับได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็พลิกงานกลับ อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายของลายแล้วนะก็จะเป็นเหมือนชั้นที่1ลายที่1ตรงนี้ ทึบหมดเลย นะคะ ลายเขาจะซ้ำแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็ ถักกันไปได้ยาวๆได้เลย เห็นไหมคะลายเขาจบลายแล้ว เหมือนเดิมค่ะก็ถักไปจนถึง นี่เลยนะ เนี่ยค่ะ ถักแบบนี้มาถึงสุดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง มาต่อนะคะก็ถักขึ้นมาได้ จบลายแล้วนะเห็นไหม เนี่ยค่ะ1 2 3คือจบลายแล้ว ลายถัดไปก็จะเป็น2แถวก็คือเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี้ย2แถว นะคะ ก็ถักขึ้นไปอีก2แถวนะโซ่5ก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมค่ะโซ่5แล้วก็พลิกงานกลับ แล้วก็ถัก เป็นช่องสี่เหลี่ยมขึ้นไปอีก2แถว เราก็จะเริ่มลายใหม่ นี่ค่ะแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้แถวนี้แล้วก็อีกแถวหนึ่ง จะเป็น2แถวอะค่ะ แบบนี้ นะ แบบนี้ ยาวไป ขึ้นถักเป็นช่องแบบนี้ขึ้นไปอีก2แถวนะคะ ถักยาวไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนถักตรงนี้ได้2แถวแล้ว ค่ะ ได้2แถวแล้วเห็นไหม เราถักมาได้ทั้งหมด2แถวแล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นลายนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำให้ดู1แล้วก็เดี๋ยวไปทำกันเองได้แล้วนะ ถักยาวไปเลย เนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นลาย ลายถัดไปเนี่ยจะต้องตรง กับแถวนี้ เห็นไหม เพราะตรงนี้เราถักไปแล้ว มันจะตรงกัน ต่อไปก็จะตรงกับแถวนี้ เราก็ถักช่องสี่เหลี่ยมมาค่ะ เมื่อกี้ต้องโซ่5ก่อนเนอะ แล้วก็ค่อยพลิกงานกลับไป โซ่5เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ลงให้เขา ลงเป็นช่องให้เขา แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2อันนี้คือลายจะวนแล้วนะ แต่แค่สับ เนี่ยค่ะ ให้ตรงกับที่บอก โซ่2ลายเขาจะตรงกัน เห็นไหม 1 2 3 4 5ไม่เป็นไร เพราะตรงนี้เรา ให้มันตรงกับตัวนี้ เนี่ย ลายนี้ นะคะ เนี่ย อันนี้ลงลายแล้ว นี่ ได้1ลายนะเห็นไหมคะ ลายถัดไปมันก็จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางตัวนี้เนี่ยค่ะอยู่ระหว่างกึ่งกลางตรงนี้ก็1 2 3 4 5เนี่ยค่ะ ทำช่องมา5ช่องค่ะ อันนี้ช่องที่1นะ ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ช่องที่5เนี่ยค่ะเขาก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม ช่องที่5เสร็จแล้วก็ลงลาย3ช่อง นะคะ มันจะอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างลายชั้นล่างนะคะเนี่ยแล้วก็ลงลาย เนี่ยค่ะทำแบบนี้วนไปเลยนะเพราะว่าลายมันซ้ำกันแล้ว ก็วนกลับไปดูได้ค่ะ เพราะเราจะไม่ได้มีอะไรยากแล้ว เนี่ยนะคะเห็นไหม เนี่ยลายเขาก็จะวนวนแล้ว เราก็ถักมา ตามนี้เลยแล้วก็มาอยู่ตรงช่วงนี้เห็นไหมคะ1 2 3 4 5แล้วก็ลงลายนี่1 2 3นี่ ค่ะ เขาก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะทำ เป็นคอวีแล้วก็ตัวนี้ก็จะพับลงแบบนี้เนี่ยค่ะพับลงแบบนี้เห็นไหมคะมันก็จะเป็น เพื่อให้มาทำให้ แถวเนี่ยให้ตรงกับแถวเท่ากับแถวหน้านะจนมาเท่ากันเลยเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมใต้วงแขนตรงนี้นะคะ ถักวนไปเลยนะคะถักวนไปให้ได้กับขนาดของแต่ละคนเลย ว่าของคุณเนี่ยขนาดเท่าไหร่เราก็ถัก ไปกี่แถวนับจากด้านหน้าเนี่ยค่ะว่าเราถักได้กี่แถว ด้านหลังก็ต้องเท่านั้นนะคะ ลายเขาจะซ้ำๆและถักวนไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคือคลิปต่อไปคือเชื่อมใต้วงแขนแล้วนะคะ